月影冲云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันนัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปของพี่หลิ่วชิงเกอพระรองที่แสนดีของเจสันจากนิยายตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดี กับน้องไป่หลงแห่งนิกายเหอหวน จากนิยายพันศาสตร์ที่แปลว่าม้วนเสื่อกลับบ้านนะคะคำถามใครก็คือ ใครสองคนนี้เนี่ยนกแรงที่สุด ทุกคนคงจะรู้จักพี่หลิ่วในฐานะเด็กเก็บพัด คนรับใช้ส่วนตัวของเจสันกับน้องไป่หลงจากนิกายเหอฮวน คนให้ฉายาน้องเหมือนกันกับพี่หลิ่วว่า น้องนกแรงมากกินแห้วเก่งเหมือนพี่หลิ่วชิงเกอ เดี๋ยวนะจะมาเล่าเมาส์มอยกันว่าทำไม พี่หลิ่วกับน้องไป่หลงถึงนกแรงขนาดนั้น มาคนแรกอย่างพี่หลิ่วชิงเกอ ถ้าทุกคนอ่านนิยายมาจะรู้ว่าพี่หลิ่วตั้งแต่ต้นจนจบคือทำเพื่อศิษย์พี่อย่างเจสัน นับตั้งแต่เจสันทะลุมิติเข้ามาอยู่ในนิยายเรื่องนี้ ก็มีโอกาสเปลี่ยนเนื้อเรื่อง ความจริงแล้วตามเนื้อเรื่องเดิม พี่หลิ่วควรจะขิดตั้งแต่อยู่ในถ้ำหลิงซีแล้ว เพราะเจสันเวอร์ชั่นเดิม พยายามช่วยพี่หลิ่ว แต่เหมือนจะช่วยไม่ได้ แถมพี่หลิ่วก็ยังขิดอีก แล้วเซินหยวนทะลุเข้ามาอยู่ในร่างนี้ ก็ช่วยพี่หลิ่วจากการที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรก และพี่หลิ่วจำฝังใจเลยว่าคนที่ช่วยตัวเองก็คือเจสัน หลังจากออกจากถ้ำหลิงซี ชาหัวหลิงนำเผ่ามารบุก เจสันถูกพิษไร้ยาถอนเพราะช่วยปิง พี่หลิ่วมาพอดี และฟาดน้องซาหัวหลิงตกเขาไปเลย พี่หลิ่วเลยบอกเจสันว่า เรื่องในถ้ำหลิงซีข้าขอคืนให้เจ้า ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ ปิงก็ยังรู้สึกผิดมาจนถึงปัจจุบัน และเห็นกับตาตัวเองว่าพี่หลิ่วกับเจสันนั้นเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานผูกพันกันมาก เพราะการที่เจสันโดนพิษไร้ยาถอนไม่ได้เปิดเผยให้คนภายนอกทราบ มีแต่เจ้ายอดเขาทั้ง 12 ที่รู้ว่าเจสันเนี่ยโดนพิษไร้ยาถอนก็รวมถึงน้องปิงเองด้วย น้องนางก็พยายามจะช่วยหาว่าดอกอะไรสามารถขับพิษนี้ได้ ตลอดเวลา1เดือนเนี่ยก็ต้องกินยาทุกเดือน ต้องกุยพลังทิพย์ คนคุยพลังทิพย์เนี่ยก็ต้องมีพลังทิพย์ที่แข็งแกร่ง ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพี่หลิ่ว พี่หลิ่วเลยถามนะว่าพิษในกายเจ้ามันจะหายไปตอนไหน และมันก็ยังไม่หายไปเลย เจเลยบอกพี่หลิ่วว่าเจ้าไงคอยช่วยข้า พี่หลิ่วเลยบอกว่าข้าไม่ได้ว่างตลอดเวลานะ ความที่พี่หลิ่วนั้นปากแซบแต่ก็ทำเพื่อเจสันไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เจสันไปแก้แค้นให้ปิงที่ไปจ้านเฟิง ศิษย์ของพี่หลิ่วโดนพี่หลิ่วฟาดไม่ออมแรงเลยนะคะ ศิษย์ของพี่หลิ่วโดนพี่หลิ่วฟาดไม่ออมแรง ไม่บาดเจ็บก็สาหัส แต่กับเจสันเนี่ยพี่หลิ่วออมแรงให้ตลอดนะคะ ไม่พอยังเอาปีศาจขนสั้นมาให้เจสันเลี้ยงอีก สุดท้ายก็เป็นน้องปิงนั่นแหละที่ช่วยกันเลี้ยง จนกระทั่งงานชุมนุมเซียนที่หุบเขาทางตัน หลายปีจึงจะจัดขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วเหตุการณ์นี้เจสันก็ถีบปิงลงห้วงอเวจี ด้วยความที่เจสันรู้สึกผิดมาก ก็เลยเอากระบี่เจิ้งหยางของน้องเนี่ยไปทำสุสานกระบี่ ส่วนเจออกท่องโลกเลยค่ะ ความห่วงนี้พี่หลิวก็เลยออกตามไปกับเจสัน ถ้าใครเคยอ่านตอนที่พี่หลิวกับเจสันไปปราบภูตยวนเสน่ห์ คือพ่อเนี่ยก็ฟาดภูตเด็กๆไปหลายดอกเลย คือเป็นผู้ชายที่แบบอารมณ์ร้อนแล้วก็ไม่ได้เป็นคนอบอุ่นแล้วไม่ได้ไว้หน้าคนอื่นด้วยนะ มันก็จะมีตอนเมื่ออินฮูหยินเนี่ยทำนายดวงเนื้อคู่เจสันว่าผู้ชายคนนั้นอายุน้อยกว่าเจสัน หน้าตาดี เป็นเอกในดินแดน คอยตามแต่เจสัน และยังมีอำนาจร่ำรวยมาก พี่หลิวในตอนนั้นก็ยังคิดว่าคำทำนายนี้น่ะจะเป็นตัวเอง ก็ยังบอกเจสันนี่นะว่าเออ เจ้าไม่ต้องเชื่อหรอก ขนาดไม่เชื่อ ก็ยังถามเมื่ออินฮูหยินตลอดนะคะว่าเนื้อคู่ของเจสันนั่นเป็นยังไงบ้าง แต่เจสันเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงผู้ชายเลยนะคะ ก็ยังคิดถึงผู้หญิงว่าใครวะคือเนื้อคู่ตัวเอง คือมันขำมากเลยนะ กับฉากพี่หลิวโดนยาเสน่ห์ โดนเจสันถีบลงบ่อ ที่พี่หลิวตามเจสันไป คือศิษย์พี่ให้กลับชางชยงซาน ห่วงเขาแต่ก็ยังปากแซบนี่สิ จนกระทั่งปริงกลับมา แล้วมีปัญหาเรื่องที่เมืองจินหลัน คือกงจูเท่าเตรียมจะขังเจสันอยู่แล้ว เพราะไอ้แก่นี่อยากจะเคลมน้องปิง เพราะปิงไม่ยอมปราบมันเป็นอาจารย์ พี่หลิวเนี่ยโดนเจสันให้พายเรือน้องก็พายนะคะ พายเรือเข้าเมืองจินหลัน ก็หน้าบูดใส่ และพายแต่ก็พายเรือให้ศิษย์พี่นั่ง และศิษย์พี่หลิว ตอนเย็นในเมืองจินหลันก็ต้องไปกุยพลังทิพย์ให้เจสัน แต่ไปไม่ทันเพราะนางปิงขัดขา คือตะโกนหาพี่หลิว แต่พี่หลิวมาไม่ได้นั่นแหละจ้า สุดท้ายเจสันก็เลยโดนกรอกเลือดมารฟ้าของน้องปิง และยอมเข้าไปอยู่ในคุกน้ำวังห้วนาวา จะบอกยอมสู้นะคะ แต่เจสันให้กงอีเซียวช่วยแหกคุกออกมา และตะโกนเรียกพี่หลิว ให้พี่หลิวขี่กระบี่มาหาเลยค่ะ แล้วส่งเจสัน ขึ้นไปหอคอยที่สูงที่สุด แล้วระเบิดพลังทิพย์ตายต่อหน้าปิงและพี่หลิว เรื่องนี้พี่หลิวถือว่าเป็นความผิดของตัวเอง ที่ส่งเจสันไปตายเองกับมือ แทนที่ปิงจะคืนศพให้ชางหยงซานตลอด 5 ปี เจสันก็อยู่กับปิงตลอดนะคะ นางก็นอนกอดศพเมียไป 5 ปี แล้วระหว่างนี้เนี่ยพี่หลิวก็ไปชิงร่างเจสันตลอดนะ ออกจากถ้ำหลิงซีทีไรก็ไปสู้กับปิง แต่ก็สู้กับปิงไม่ได้ กระดูกหักตลอด แต่ปิงเนี่ยไม่เคยเอาพี่หลิวถึงตายนะคะ นั่นเพราะว่ากลัวว่าเจสันตื่นขึ้นมาแล้วจะเสียใจ คืออย่างที่บอกนะคะว่าน้องนะรู้ว่าพี่หลิวกับเจสันมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา เป็นมากกว่าศิษย์พี่ศิษย์น้อง เป็นมากกว่าศิษย์ร่วมสำนัก น้องก็เลยไว้ชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่า และยังเคยเห็นเขาช่วยชีวิตกันและกันเองกับตาด้วย ไม่ว่าเจสันจะอยู่ไหน โดนปิงพาตัวไปอยู่วังมารพี่หลิวก็บุกเผามารจากแดนเหนือไปแดนใต้คืนพัดให้เจสันตลอดและก็ยังช่วยเจสันตลอดคือช่วยเจสันดีกับเจสันมาไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นตอนไหนไม่ว่าจะเป็นคนขับรถคนพายเรือเป็นหมอจำเป็นเป็นเด็กเก็บพัดของเจสันเรียกตอนไหนก็มาหรือจะงมเจสันขึ้นจากน้ำครั้งแล้วครั้งเล่าก็เป็นพี่หลิว หรือจะรับศิษย์คนแรกของตัวเองเพราะเจสันอยู่ให้เด็กคนนั้นไปต่อยกับพี่หลิวจนตอนนี้พี่หลิวก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบเจสันในตอนที่ กลับจากแดนมาแล้วนะคะก็ไปวัดไปประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้ว่าพ่อของน้องปิงอ่ะจะรวมภพมารกับภพมนุษย์แล้วทีนี้ก็จะทำลายสำนักเซียนที่ใหญ่ที่สุดก็คือ4สำนักเนี่ยในตอนนี้ พวกเซียนต่างๆเนี่ยเขาก็จะรุมเจสันใช่ไหมคะแต่ว่าก็มีน้องปิงมีพี่หลิวชิงเกอมีเย่ชิงหยวนเนี่ยคอยอยู่ข้างกายไม่ให้คนพวกนี้เนี่ยสามารถทำอันตรายเจสันได้ก็ประมาณว่ามียอดฝีมืออยู่ข้างกาย3คนและเจสันน่ะโดนลงโทษโดยระบบก็คือประมาณว่าทำให้เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยเห็นทรุดลงไปแล้วทีนี้พี่หลิวก็เลยถามว่าฟาดโดนเหรอใครทำก็คือพี่หลิวหันไปถามพวกนั้นเลยนะคะว่า ใครฟาดโดนเจสันคือมันฟาดไม่โดนหรอกค่ะเพราะว่า ใครๆก็เข้าถึงเจสันไม่ได้เพราะว่ามีปิงมีพี่หลิวแล้วก็มีเย่ชิงหยวนเนี่ยคอยดูแลอยู่ข้างกายก็คือขนาดผิดใจกับคนอื่นเนี่ยเย่ชิงหยวนกับพี่หลิวก็ยังยอมผิดใจเพื่อเจสันเลยค่ะการที่เรานกและอกหักทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองรักถือว่าเป็นนกไหมคะนัดว่านกแรงอยู่นะประเภทตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองก็รักเจสันแต่ผัวเขาอย่างน้องปิงก็รู้นะคะว่าพี่หลิวชอบเมียตัวเองแต่ให้เทียบระหว่างพี่หลิวกับจูจือหลางปิงไม่กล้าคาดพี่หลิวแต่กล้าจัดการจูจือหลางแน่นอนนี่แหละค่ะพี่หลิวเผานกพระรองที่แสนดีของเจสันนายเอกแซ่เซินทั้งคู่เพราะตัวร้ายอย่างลุงเยี่ยนดันได้พระเอกเป็นเมียตอนแรกที่ไปหลงเจออาเฉียวซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาเฉียวมองไม่เห็นจากการโดนลอบทำร้ายของอี้ไอแล้วก็ได้ลุงเยี่ยนเก็บอาเฉียวได้และยังสมอ้างว่าตัวเองเป็นอาจารย์เขาอีกต่างหากก็หลอกให้เขาไปฆ่าคนแต่เขาก็ไม่ได้ฆ่านะคะการเจอกันครั้งแรกคือตอนที่ทุกคนตามหาคัมภีร์สุริยันคือใครมีคัมภีร์นี้ฝีมือก็จะแข็งแกร่งแล้วลุงข้างบ้านให้อาเฉียวเป็นคนอ่านไปหลงนางก็ตามมาหาคัมภีร์ที่ว่าให้อาจารย์ของนางเหมือนกันชางอิงสิงนิกายเหอฮวนบำเพ็ญเพียรด้วยการเสพสังวาสเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มหรือที่เรียกว่าสวิงกิ้งก็ได้นะคะไม่ผิดแต่อาจารย์ของนางนั้นสารเลวมีศิษย์โปรดอยู่คนหนึ่งแล้วชางอิงสิงอาจารย์ของนางเนี่ยแต่ก่อนนะไปถูกตาเด็กสาวอยู่คนหนึ่งก็อ้างกับพ่อกับแม่ของเขาว่าเจ้านางมาเป็นศิษย์แต่ด้วยอำนาจของอาจารย์นางในตอนนั้นพ่อแม่นางรู้ว่าคือไอ้คนนี้เนี่ยเจ้าลูกสาวตัวเองไปทำอะไร เอาลูกสาวให้แล้ว ครอบครัวนี้ก็ย้ายหนีไปเลย ชางอิงสิงเนี่ยเอานางเป็นของเล่นบนเตียง พอเล่นเบื่อแล้วก็เอาไปให้ผู้อาวุโสตัวเอง ในตระกูลเนี่ยในนิกายเนี่ยเล่นกับนางต่อ เล่นจนพอใจ แล้วเอานางไปให้ศิษย์คนโปรดต่อ ศิษย์คนโปรดของคนนี้ของชางอิงสิงเนี่ยก็ชอบถลกหน้าคนสวยๆงามๆมาใช้กับหน้าตัวเอง แล้วก็ถลกหน้านางมาทำเป็นตุ๊กตา สารเลวไหมคะ แล้วจากนั้นศิษย์คนนี้ก็ฆ่าคนติดตามของลูกศิษย์ลุงเยี่ยน ไม่พอนะ ยองเย้อเย้ยฉากถาง แล้วยังคืนหนังหน้าคนติดตามให้ศิษย์ลุงอีก แล้วลุงเยี่ยนมาพอดี มาพร้อมกับอาเฉียว ไอ้คนนี้นะคะ ก็เห็นอาเฉียวก็เลยนึกจะชอบ ก็เลยคิดจะถลกหนังหน้าอาเฉียวมาใช้กับตัวเอง แต่โดนอาเฉียวฆ่า แล้วอาจารย์ของไป่หลงคือชางอิงสิงเนี่ยแค้นมาก แค้นที่อาเฉียวฆ่าศิษย์โปรดของตัวเอง แต่ว่าศิษย์โปรดของตัวเองกับตัวเองเนี่ยก็ทำบาปทำความเลวสารพัดเหมือนกันนะ ชางอิงสิงก็เลยสั่งให้ไป่หลงเนี่ยตามฆ่าอาเฉียว ไป่หลงก็มาก่อแก่นะคะ ลุงแบกอาเฉียวไปให้ชางอิงสิง อาจารย์นางแลกกับกระบี่ แต่ไป่หลงก็ช่วยอาเฉียวครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนกัน น้องไป่หลงน้องนางใช้เสน่ห์ได้ ก็มาขัดขวางอาเฉียว ตอนที่กำลังสู้กับศิษย์พี่ของนางนะคะ แล้วมือนางเนี่ยสวยเหมือนหน้านางเลยนะคะ ลายเวเป็นดอกบัวเขียวหลายดอกได้ พอโดนกระบี่อาเฉียวก็ยังทำให้กระแสลมบนมือของไป่หลงเนี่ยเบี่ยงไปฟาดศิษย์พี่ของนางได้ แต่เท่านิกายนาง แล้วตาเท่าเนี่ยก็เลยด่าไปหลง น้องไปหลงน้องก็น่าสวย สายยียวนปากแซบว่าขออภัยผู้อาวุโสก็ล้วนเป็นโจรหน้าชังคนนั้นที่ทำนะคะ แล้วน้องว่าอาเฉียวเป็นโจรนะ แต่อาเฉียวไม่เคยโกรธนาง อาเฉียวรู้นะว่าน้องไปหลงฝีมือร้ายกาจ แต่ตอนนี้เวทยุทธที่นางใช้กับอาเฉียวไม่เคยใช้เต็มแรงเลยค่ะ เจอนางทีไรไม่หอมก็กอด ทีนี้น่ะอาเฉียวก็มาตามคนเหอหวนไป แต่ไปหลงน้องนางก็รั้งไว้ คืออาเฉียวน่ะจำไปหลงได้ นั่นเพราะทุกครั้งเลยที่อาเฉียวเดินโหหวนไล่ฆ่า ก็มีไปหลงนี่แหละคอยถ่วงเวลาให้ แล้วตอนที่ไปวัดนะคะศิษย์พี่ของนางเนี่ยตามอาเฉียวกับศิษย์อีกคนนึงไปไม่ได้ นั่นเพราะนางคอยถ่วงเวลาให้ นางยังเคยเตือนให้อยู่ห่างจากลุงเยี่ยน ศิษย์ของนิกายเหอหวน รุมอาเฉียวนางก็ไม่ช่วยรุมนะ นางยังนั่งมอง ซ้ำยังช่วยอาเฉียวขัดขา จนอาเฉียวสามารถฆ่าศิษย์พี่ของนางหมดได้ แต่อาเฉียวไม่ทำนางนะ เห็นไหมว่าไปหลงน้องน่ารัก อาเฉียวรู้ว่าน้องนางน่ะอยากเป็นเจ้าสำนักซินิกายเหอหวน ถึงแม้นางฝีมือจะไม่ติด1 ใน 10 แต่นางก็ถือว่าร้ายกาจมาก แล้วที่อาเฉียวไม่ไล่ล่าตามเหอหวนไปนั่นเพราะมีน้องไปหลง ก็เลยยอมปล่อยมันไป ทีนี้น้องนางก่อนไปยังกอดอาเฉียวอีกค่ะ เนี่ยใครว่าน้องไป่หลงไม่น่ารัก น้องนางออกจะน่ารักเห็นไหม กี่ทีกี่ทีก็มีน้องไป่หลงในช่วยเหลือ อาเฉียวควรจะแต่งงานกับไป่หลงแล้วทิ้งลุงข้างบ้านได้ก็ดีอยู่นะคะ สุดท้ายอาเฉียวกลับมาใหม่สร้างรากฐานตัวเองใหม่ได้ อาเฉียวสู้กับชางอิงสิง แต่ไปหลงนั่งมองค่ะ ไม่เข้าสู้ด้วย แล้วก็ไม่ช่วยชางอิงสิงด้วย ชางอิงสิงอาจารย์ของนางโดนอาเฉียวฟาดจนบาดเจ็บสาหัส นางก็เสแสร้งเป็นห่วงแล้วตามอาจารย์ไป ชางอิงสิงเคยจัดการประมุขหยวนซิว แล้วตัวเองก็นั่งเป็นประมุขแทนนางไม่ทันไร แต่ชางอิงสิงบาดเจ็บสาหัส และไปหลงเล่นเล่ห์เหลี่ยม ชางอิงสิงก็เลยตายจริงๆ นางรู้ว่าอาเฉียวไม่ชอบนิกายเหอฮวน เพราะมีการเสพสังวาสแบบนี้เพื่อเป็นการฝึกวิชา อาเฉียวยังเคยเชิญนางหนีเลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นนางยังถามว่าท่านจะแต่งกับข้าหรือไง หรือตอนนางมาหานางก็ปากแซบว่าบ่าวคิดถึงท่าน ท่านอยากนอนกับข้าหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ นางพูดจริงๆไม่ได้พูดเล่นๆนะ นางยังเคยชวนอาเฉียวไปเสพสังวาสด้วยนะ เพราะคนในนิกายของนางคือเสพสังวาสกัน โดยไม่มีความรักต่อกัน เป็นเพียงการฝึกวิชาเท่านั้น แต่กับอาเฉียวไม่ใช่ ก็โดนปฏิเสธทุกครั้ง นางก็มาอ้อย มาอ้อน ทำให้เห็นและคิดถึงทุกครั้ง คือนางดีกับอาเฉียวมากกว่าลุงข้างบ้านอีกนะ แต่สุดท้ายนางก็สามารถนั่งเป็นประมุขนิกายเหอฮวนได้ อะไรที่อาเฉียวไม่ชอบ นางก็พยายามปรับเปลี่ยน ศิษย์หญิงในสำนักจะได้ไม่ต้องตกนรกเหมือนตอนชางอิงสิงอยู่ แต่ก็นั่นแหละว่าสถาปนานางนั่งประมุข นางส่งทูตมาหาอาเฉียวเชิญไปร่วมพิธี คืออาเฉียวปฏิเสธนะคะ จนทูตสงสารไปหลง โดนตัดบัวไม่เหลือใย ไม่ใยดีนางเลย อันนี้ก็นกแรงอยู่นะคะไปหลง ทำเพื่อเขาสารพัด แต่อาเฉียวก็ไม่เลือกนางอยู่ดี นางเลยอยากถามทุกคนว่าสองคนนี้อย่างพี่หลิวกับน้องไปหลงเนี่ยทำเพื่อคนที่ตัวเองรักมาไม่น้อย แต่ว่ามันแตกต่างตรงที่นายเอกแซ่เซินทั้งสองเนี่ยเซินชิงชิว น้องปิงไม่เคยทำไม่ดีกับเจสัน เสียแต่ตอนที่นางบีบให้เจสันฆ่าตัวตาย คือไม่ได้ตั้งใจอะแต่น้องก็มีส่วนร่วม แต่กับอาเฉียวลุงข้างบ้านตั้งใจแบกอาเฉียวไปให้ชางอิงสิงเชือดเลย ดังนั้นเนี่ยนัทก็เลยคิดว่าระหว่างศิษย์น้องเด็กเก็บพัดที่ทำเพื่อเจสันรักเจสันแต่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองก็รักเขากับน้องไปหลงรักอาเฉียวอาเฉียวก็รู้ แต่ผัวอาเฉียวพาอาเฉียวไปเข้าดงตีน อาเฉียวก็ต้องแบกผัวหนีตีนหลายครั้ง ก็ยังสู้น้องไปหลงไม่ได้ แต่น้องไปหลงให้คนมาเชิญไปร่วมงานสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นประมุขอาเฉียวก็ยังไม่มา นัดว่าสองคนนี้นกแรงแล้วก็เจ็บแรงเหมือนกันนะคะ แต่น่าสงสารไป่หลงมากกว่า ประมาณว่าดีขนาดไหนเขาก็ไม่เลือก และยังไปคว้าลุงข้างบ้านที่ชอบพาเมียไปหาติ้นบ่อยๆ มาทำผัวอีกต่างหาก คนนี้นัดว่าน่าสงสารความนกของน้องไป่หลงมากที่สุดแล้วค่ะ ไป่หลง พี่หลิว ก็น่าสงสารแล้วก็นกด้วยกันทั้งคู่ นกแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัวอีกต่างหาก อีกคนนะคะนัดให้ฉายาว่านกไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าตัวเองรักเขา แต่ผัวเขารู้นะคะ อีกคนฉายานกรู้ตัว ดีขนาดไหนเขาก็ไม่เลือก และยังไปคว้าลุงข้างบ้านทำผัวอีกต่างหาก ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของนัดก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสามารถกดติดตามนัดได้ และถ้าใครอยากจะเลี้ยงขนมนัด สามารถกดโดเนทตามวิธีที่นัดแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang kurasa mencinta.